โอ้ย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 
นี่จ้ะพี่กุลา
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ฮะ
โอ้ทำไมเขามอมแมมจังเลย แล้วมีพ่อแม่พี่น้องไหม ไม่มี ตัวคนเดียว โอ้ ไม่รู้ว่าภายภาคหน้าอาจจะเป็นภาระผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือ ถ้าเขาอยู่แบบนี้ความปลอดภัยเขาจะไม่มีอีกเลยนะ ความปลอดภัยเขาจะไม่มีนะ เขาก็อัธยาศัยดีนะพี่ๆนะก็ยังคุยเล่นนะครับ และน้องนวลเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหม
ข้าเคยมาแต่ตรงฝั่งที่ข้าบอกนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนั้นเป็น น้ำมันแรงแล้วก็เขาก็ไปรอพี่พิมพ์อยู่ข้างหน้าพอดีเหมือนรู้ว่าพี่พิมพ์จะมาค่ะ
อ๋อ อืม ใช่ถ้าน้ำท่วมไปไม่ได้หรอก ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะก็หลายๆคลิปก็ผมดูคลิปของน้องพิมพ์นะครับผมเห็นน้องพิมพ์เนี่ยมาหาชื่ออะไรน้องกุลานะครับ ซึ่งผมเองก็งงว่าสถานที่ที่น้องพิมพ์มาเคยถ่ายเนี่ยมันคุ้นๆกับสถานที่ที่ผมเนี่ยเคยพาหญิงเพชรมาเล่นน้ำแล้วก็โดนพวกโจรป่าเนี่ยมาลวนลามอะไรประมาณนี้นะ ผมเองก็เลยโอ้วันนี้เนี่ยสนใจในตัวน้องกุลามากเลยนะครับเขาเองก็เป็นคนดีค่อนข้างที่อัธยาศัยดีนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองมาหาน้องกุลานะและจริงๆวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ คือผมพาน้องทิพย์มาด้วยนะ เอ้ย น้องบัวเหรอ ชื่ออะไรนะ
นวลจ้ะ
น้องนวล ผมก็ไม่รู้ชื่อเขาแล้วก็พาน้องหลงมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็เป็นการเข้าป่าที่ไม่อยากมาคนเดียวหรือว่ามาสองคนกับน้องอะไรนะ
น้องนวลจ้ะ
น้องนวลนะฮะวันนี้ก็พาน้องนวลมาด้วยนะครับก็ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปหาน้องกุลาเพราะว่าน้องนวลเนี่ยน่าจะสนิท กับน้องกุลาประมาณนี้นะพี่ๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยว จะเป็นดราม่านะจริงๆผมอยากจะพาน้องทิพย์มานะฮะเพราะว่าน้องทิพย์เนี่ยเห็นใครๆหลายๆคนบอกว่าสวยนะครับผมก็ไม่เป็นไรวันนี้เราพาน้องนวลมาก็ดีนะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผมไป ก็โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะ ตอนนี้ก็น้องนวล
จ้ะ
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะข้าเคยมากับพี่พิมพ์อยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ น้องนวลบอกว่าเคยมากับพี่พิมพ์แล้วน้องหลงเคยมาอย่าง
ไม่เคยมาพี่
น้องหลงยังไม่เคยมาก็น้องนวลก็ได้มาเที่ยวบ้านน้องแฟงนะ ก็มีเวียนกันมาบ้างน้องนวลน้องทิพย์
ใช่ไหมพี่ตรงเนี้ยท
อะไรนะ
ี่ผมมาเล่นน้ำกับ
เนี่ยสถานที่ตรงเนี้ยน้องหลงเคยมากับ หญิงเพชรแล้วนะครับ
เคยมาเล่นน้ำ
ใช่มันอยู่ท้ายหมู่บ้านไกลมากของผมเลยก็ถามว่าไกลไหมก็ไม่ไกลแต่มันก็ต้องมากับรถเครื่องนะ น้องกุลาอยู่ไหนเราก็ไม่รู้เห็นน้องพิมพ์บอกว่าชื่อน้องกุลานะ คือเขา เหมือนคล้ายๆพี่ยมกับน้องดอกไม้อะผมนึกถึงสถานการณ์สมัย
เขาเป็นคนป่าเหรอ
ฮะ
เขาเป็นคนป่าเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นคนป่าแล้วคนอะไรคือผมอะ
ใช่จ้ะพิมบอกว่าคล้ายๆกับพี่ทาเอ้ยน้องทาซานจ้ะ
คล้ายๆน้องทาซาน คือน้องนวลรู้เปล่าสมัยก่อนอะที่พี่เนี่ยเจอน้องทาซานกับอ๋อไม่ใช่น้องทาซานเองพี่โยมกับน้องดอกไม้เนี่ยคือเขาตัวดำปี๋ๆแบบนี้เลยนะ คือเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยน้องกุลาพี่ว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่ตัวขาวได้นะ แต่มันต้องค่อยๆ
ตอนที่ข้ามาข้าเจอเขาอยู่ตรงนี้จ้ะ ข้ามาตอนนั้นน้ำแรงมากเขาอยู่ตรงนี้จ้ะ
ตรงไหนเหรอ อ๋อ
พี่พิมพ์บอกว่าบ้านเขาอยู่ข้างในข้าก็ไม่เคยไปต้องลองไปตามหาจ้ะ
ข้างใน พี่เองก็ไม่เคยไปเลยอ่ะ ดีนะวันเนี้ยที่พี่มากับน้องหลงด้วยเพราะว่าถ้าพี่มากับน้องนวลสองคนเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นดราม่าแน่นอน
ไปเรื่อย
ใช่ไหมน้องหลง
ๆใช่
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่พาน้องนวลมาเล่นน้ำตรงนี้ดีไหม แล้วก็น้องทิพย์ด้วยแล้วก็หญิงเพชรด้วย
พี่จ๋าเรียกมาเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ใช่ต้องมาเยอะๆสิพี่ไม่กล้ามาสองคนแล้วแหละ
เขาพูดได้ปะ
เขา
อะไรนะ
พูดได้อยู่จ้ะข้ายังเห็นพี่พิมพ์ยังคุยกับเขาเลย
อืมไม่รู้ว่าเขาคุยภาษาเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ท้ายหมู่บ้านจริงๆนะพี่แล้วมันสวยมากเลยนะฮะ บรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวนี้น้องนวลก็ เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมตั้งแต่ไม่ได้ไปหาตาลุงนั่นน่ะ
ใช่จ้ะแต่ว่าตอนที่ข้าอยู่บ้านข้าก็ยังเป็นเหมือนเช่น
เช่นเคยถ้ากลางคืนใช่ไหม เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะรักษา ให้เดี๋ยวให้ ทาน้ำมนต์ ของท่านฤาษี
เขาอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะตามทางนี้จ้ะพี่พิมพ์เคยบอกข้าไว้
น้องหลงให้น้องนวลนำก็ได้ เพราะผมยังไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้เลยนะ คือไปอีกทีหนึ่งก็ต้องข้ามภูเขาไปหาหน่อไม้เอ้ยมีขวดนุ่งขวดน้ำด้วย
วิเคยได้ยินเสียงพี่กุลาแล้วจ้ะ
ตกใจหมดเลย <laughs> น้องนวล น้องนวลทำตัวตกใจ
พี่กุลาจ้า
เฮ้ยเสียงเหมือนคนป่า
พี่กุลาจ้า ข้ามาหาพี่แล้วจ้า
ใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่กุลา
อ๋อเขาอาศัยที่นี่เหรอ
พี่กุลาจ้าข้ามาหาพี่แล้วจ้า
อุ๊ยอุ๊ย น้องหลงมานี่เราไม่คุ้นเคยเขา
อ๋ออันนี้พี่แฟรงค์เองจ้ะพี่ของพี่พิมพ์ พี่พิมพ์วันนี้พี่พิมพ์ไม่ได้มาจ้ะ
อ๋อเขาพูดได้นะ อุ๊ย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  อุ๊ย
นี่จ้ะพี่กุลา
อุ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ฮะ
โอ้ทำไมเขามอมแมมจังเลย คือมาเรามาคุยกันตรงนี้ได้ไหมตรงนี้มันยุงเยอะอ่ะ อุ้ยอุ้ยเขาวิ่ง อ๋อหลบทางเขาหลบทางเขา โอ้ ดูเขาโอ้เขาวิ่งเล่น เขาวิ่งเล่นแบบนะ ครับครับครับ เดี๋ยวผมจะ อยู่ทางด้านนี้ดีกว่าน้องหลง เดี๋ยวให้น้องนวลได้คุยกับเขาดีกว่า
พี่กุลาบ้านของพี่อยู่นี่เหรอจ๊ะ
เดี๋ยวตั้งกล้องตรงไหนดีนะ คือหันมาทางผมได้ไหม ผมจะได้ถ่ายน้องนวลนั่งใกล้ๆได้ไหม
ได้จ้ะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายทางนี้อ๋อทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องตรงนี้
กินน้ำไหมครับ
โอ้ไม่ได้เอาอะไรมาฝากเลยอ่ะ น้องนวล
จ้ะ
พี่ไม่ได้เอาอะไรมาฝากเลยอ่ะเขาจะโกรธไหมอ่ะ
เขาบอกไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้เขาก็พูดได้นี่ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำตัวเองนะ ก็ ผมก็เป็นพี่ชายของน้องพิมพ์นะ คือผมไม่ได้มีพิษร้ายอะไรหรอก ผมแค่อยากจะมาหาน้องกุลา คือที่น้องพิมพ์บอก แล้วก็มาไม่ถูกก็เลยพาน้องนวลมา ถ้าผมเองเนี่ยผมว่าผมคงไม่เจอ นะครับ คือทุกคนนะ นี่ ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ น้องกุลาคุยได้ไหม น้องกุลามาจากไหนอ่ะ คือป่าแห่งนี้เนี่ยผมมาบ่อย เมื่อก่อนนะ อ๋อเพิ่งจะลงมาจากเขามาอยู่ที่นี่ใช่ไหม มันต้องมีสาเหตุดิเพราะอะไรอ่ะ อ๋อมีการยิงกัน อ๋อ อ๋อ ทุกคนนะน้องกุลาบอก เขาหนีสงครามมานะครับ มาอยู่ที่นี่เราอาศัยอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมที่เป็นโพรงไม้อ่ะ โอ้ ทุกคนน่าสงสารนะ น่าสงสาร เข้าใจคำว่าน่าสงสารไหม น้องพิมพ์ได้ซื้ออะไรมาฝากบ้างหรือเปล่า ซื้อมาแล้ว
กินข้าวยังครับ อ๋อ
เขาบอกว่าเขากินแล้วนะครับ เขาไปขอชาวบ้านมา เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขออนุญาตเข้าไปในที่ได้ไหม เดี๋ยวมันนัดเจอกันที่นี่10 โมง เขาจะรู้เปล่าไม่รู้10 โมง เอาแบบนี้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาเรียกได้ไหม เดี๋ยวผมจะมาทำกับข้าวให้กิน ดีไหม ก็ทุกคนนะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เลยนะครับ เราจะทำความดีไปด้วยกันนะพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมเองจะซื้อข้าวสาร แล้วผมน้องกุลาเขาสองสีนะ มีสีน้ำตาลกับสีดำนะ ผ
นะครับผมโดนแดดเลย
มเขาลุงลังมากเลยอ่ะ แล้วก็เนื้อตัวเนี่ยคือมอมแมม น้องเขาก็ยังไม่อายุเยอะนะน่าจะอายุน้อยกว่าผมอีก
ประมาณ20กว่า
น้องกุลาอายุเท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาร่วมทำความดีกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะซื้อข้าวสารแล้วก็ซื้อกับคุงกับข้าวขนมเนี่ยมาทำกินที่นี่กันนะครับ
ยุงเยอะมากเลยพี่
พี่เขาชื่อพี่แฟงจ้ะ
ใช่ผมชื่อพี่แฟง
น้อง
น้องลงครับ
นี่น้องหลง
หลง
ทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้ลงไปนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะลงวันอังคารตอนเย็นๆนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันอังคารนะเดี๋ยวผมจะมาหาน้องกุลา แล้วก็ผมจะมาทำกับข้าวให้น้องเขาทานนะครับแล้วก็ซื้อของมาฝากแล้วก็ซื้อข้าวสารนะ
คิดถึงเหมือนกันจ้ะ
น้องกุลาถ้าพี่ซื้อของมาให้เนี่ยหายไหม จะมีโจรป่าเพราะว่าเขาช่วงนี้จะมีการล่าสัตว์เนี่ยมันเล่ร่อนมากเลยนะ กลัวว่าจะไม่เป็นอันตรายออกกลัวว่าจะไม่มีความปลอดภัยอ่ะ
เป็นไงกันนี้ชาวบ้าน
คือชาวบ้านเขาก็ช่วยไม่ได้หรอก ถ้าผมซื้อของมาเยอะๆแบบเนี้ยกลัวว่าน้องเขาเนี่ย
จะไม่ได้ถือ
จะไม่ปลอดภัยนะ
ใช่
ถ้าเขาอยู่แบบเนี้ยโจรป่าเห็นเนี่ยมันก็ไม่อะไรหรอก ยุง
เยอะมากเลยครับ
ใช่ยุง
กัดกัดกัดครับ
น้องไม่น่าจะอาบน้ำหลายวันเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพี่จะแปลงโฉมให้ใหม่โอเคไหม เดี๋ยวตัดผมใหม่
น้ำมาแล้วแล้วก็ตาดำๆ
แบบน้ำมาแล้วแล้วก็ทาดำๆทาทำไมล่ะ
ลุงจักกัด
อ๋อที่น้องเขาทาตัวดำๆนี่เพราะว่ายุงชอบกัดเขานะ เขาก็น่าสงสารนะอีกอย่างเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่ในป่านะพี่นะไอ้พวกโจรป่ามันคิดไม่ดีไม่ร้ายก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มทำความดี ตอนนี้เย็นนี้กินข้าวหรือยัง กินแล้ว
ไปกอดชาวบ้านมา
ไปขอชาวบ้านมานะเขาบอกเขาก็พูดไทยได้นะพี่นะ
กอดชาวบ้านอยู่
และมีพ่อแม่พี่น้องไหม ไม่มี ตัวคนเดียว โอ้ ไม่รู้ว่าภายภาคหน้าอาจจะเป็นภาระผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือ ถ้าเขาอยู่แบบนี้ความปลอดภัยเขาจะไม่มีอีกเลยนะฮะ
มีเม็ดไหม สวย
ความปลอดภัยเขาจะไม่มีนะ เขาก็อัธยาศัยดีนะพี่ๆนะก็ยังคุยเล่นนะครับ และน้องนวลเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหม
ข้าเคยมาแต่ตรงฝั่งที่ข้าบอกนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนั้นเป็น น้ำมันแรงแล้วก็เขาก็ไปรอพี่พิมพ์อยู่ข้างหน้าพอดีเหมือนรู้ว่าพี่พิมพ์จะมาค่ะ
อ๋อ อืม
น้ำท่วมไปไม่ได้หรอก
ใช่ถ้าน้ำท่วมไปไม่ได้หรอก คือถ้าน้ำท่วมเนี่ยไปไม่ได้ อ๋อ เอาอย่างงี้ไหม น้องกุลา คือตอนเนี้ยไอ้สองหนุ่มพม่าเนี่ยมันได้อยู่ที่ไร่ก่อนน้องหลง
ไม่รู้เหมือน
ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมไปดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สองหนุ่มพม่านั่นน่ะเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเยี่ยมให้ได้ผม
เดี๋ยวให้น้องพรุ่งนี้เดี๋ยวให้น้องหลงไปดูให้
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมานี่ให้น้องหลงไปนู่นพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปดูนะว่าไร่ของผมเนี่ยมีสองชาวพม่านั้นอยู่ไหม
ยุงกัด
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวผมจะเอาน้องกุลาเนี่ยไปอยู่ที่นู่นนะ อย่างน้อยก็ยังมีบ้านแล้วก็ยังมีใกล้ๆ เขาเรียกชุมชนมากกว่านี้นะครับ จะได้ไม่ต้องอยู่ในป่าแบบนี้ แล้วก็เราสามารถไปเยี่ยมหาเขาได้ง่ายกว่าใกล้กว่า
ผมขออนุญาตไปนู่นนะพี่
ยุงเยอะน้องหลง ใช่ยุงกัด
คือพี่ๆยุงเยอะมากเลยนะพี่
ธรรมดา
ๆ <laughs> ผมไม่ไหวแล้วครับ ยุงเยอะมากเลยครับ
ยุงเยอะน้องหลงจริงๆมันต้องก่อไฟนะเนี่ยแต่ไฟมันไม่ติดหรอกถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ติดเหรอพี่
อ๋อ ว่าแล้วทำไมน้องเขาถึงไม่โดนยุงกัดนะคือน้องเขาทาถ่านนะจริงๆผมว่านะความรู้สึกผมนะ น้องเขาอ่ะน่าจะตัวขาวกว่านี้นะ
เขาแค่ทาตัวดำป้องกันยุง
ใช่ตัวเขาอาจจะดำนะ
ดูดิพี่ขนาด ผมขยับนะยุงยังกัดอ่ะ
น้ำไหมจ๊ะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้จักกับเขาเป็นที่สนิทแน่นอนแต่ว่าพี่ๆไว้ใจได้ว่าผมดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนดีนะครับ
แล้วเหมือนเขาจะเป็นคนตัวขาวเลยนะพี่
ถึงจ้ะ
แต่เขาแค่มอมแมม
เขาก็คุยได้นะแต่เสียงเขาเล็กนะฮะ
ได้ยินเยอะ
กินน้ำไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราจะทำความดีกันนะเดี๋ยวผมจะมาหุงข้าวนะครับ หุงข้าวแล้วก็
น้องหลง
มาทำอะไรให้เขากินสักมื้อหนึ่งแล้วก็ เอาขนมเนี่ยฝากเขาดีกว่านะพี่ๆนะ ผมว่าอย่างนั้นนะมันจะดีกว่า นะครับ โอ้ยพรุ่งนี้ผมไม่ว่างด้วยสิ
ยุงเยอะอะ
ผมอาจจะต้องไปงานแต่งอะดิกุลา เดี๋ยว มะรืนได้ไหมเดี๋ยวผมมาหา ไม่มะรืนก็พรุ่งนี้เย็นได้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะต้องไปงานแต่งของน้าชายอ่ะ มันจะรอดีมาก พี่ๆนะ น้องกุลาเหมือนแกเองก็อยากเล่นนะฮะเนื้อตัวมอมแมมนะ
ยุงกัดครับ
น้องกุลาแล้วมีเสื้อผ้าใส่ไหม ไม่มีหรอ พี่พิมพ์บอกจะเอามาให้แต่ไม่ให้เลย
พี่พิมพ์ไม่ว่างไงพี่ช่วงนี้ พี่พิมพ์ก็ดูลูกเขาอยู่
พี่พิมพ์ไม่ว่าง พี่พิมพ์ไม่ว่างนะพี่พิมพ์ไม่ว่างก็ ไม่เป็นไรพี่พิมพ์ไม่ว่างก็ เดี๋ยวผมเอง กุลาอยู่กับใครหรือเปล่าอ่ะกุลาอยู่กับใครหรือเปล่า นั่นนะเหมือนผมเห็นใครไม่รู้นั่งอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งอ่ะ ใช่ไหม น้องหลงดูดิเหมือนผมเห็นแวบๆนะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ป่ะ
ไม่พี่
มาได้หรอ
ใช่วะพี่
ว่าอย่างงี้
เหนื่อย
ไม่รู้อ่ะผมเห็นแวบๆนะ
เหมือนคนเลยพี่
ไม่มีใช่ไหม ผี ไม่มี ไม่น่าจะมีหรอก แล้วกุลาอยู่คนเดียวไม่กลัวเหรอกลางคืนอ่ะ
ผมเดินเข้าไปเดินมาพี่
อ่ะไปดูเลย
พี่มาจีบเหรอ
น้องหลงเอามุ้งเอาไม้เข้าไปเลยดิ
แอบไปนอนบ้านชาวบ้าน
ขออนุญาตนะ
อ๋อกลางคืนกุลาไปนอนบ้านชาวบ้าน
แอบไปนอน
โอ้ดีมากดีมาก
แอบไปนอนบ้านชาวบ้านมา
อ๋อแอบไปนอนบ้านชาวบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้
แล้วเช้าก็กลับมา
อ๋อตอนเช้าก็กลับมาโอ้ทุกคนนะ น้องกุลาเขาก็ฉลาดนะฮะ กลางคืนเขาผมก็นึกว่าเขานอนที่นี่ไม่ใช่นะ กลางคืนเขาไปนอนอาศัยบ้านชาวบ้านนะ แล้วก็ ตอนเช้าเขากลับมาเขาบอก แล้วกุลากินข้าวที่ไหนอะกินข้าวที่นู่นใช่ไหม
ไม่ใช่พี่มันเป็นเสื้อพี่ เสื้อที่เขาทิ้งไว้อะ
อ๋อเป็นเสื้อที่เขาทิ้งไว้ ตกใจเห็นดิ้นดิ้น โอ้ทุกคนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่เจอน้องกุลานะฮะและชื่อนี้ใครเรียกให้อ่ะน้องพีหมอ หรือว่าชื่อเราเอง อ๋อชื่อเราเองอ๋อเขาชื่อกุลานะ มีสองชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรอ่ะ ชบา
บ้า
โอ้เขาชื่อ น้องหลงหัวเราะชื่อเขาทำไม
บ้าพี่ไม่ใช่
เขาบอกไม่ดีไม่ดีน้องหลงอย่าหัวเราะชื่อเขานะ เขาน่ารักจะตายเขาอัธยาศัยดี หัวเราะทำไมน้องหลง
ไม่มีอะไรพี่
เขาบอกว่าเขาชื่อน้องกุลานะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งชื่อน้องชบาแล้วอยากให้ผมเรียกชื่ออะไรอ่ะ ชบา โอเคสวยไหมน้องหลงเขาถามว่าสวยไหม
สวยไหม
สวยน้องหลงสวยครับ น้องหลงถ้าเขาอาบน้ำขึ้นมาน้องหลงจะหลงเขานะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาอาจจะอาบน้ำ น้องหลงจะไปหลงรักเขาไม่ได้นะพี่แฟรงค์บอกก่อน เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกเขาว่าชบาดีกว่านะครับ เขาอยากให้เรียกชบาดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่เรียกชื่อที่เขาไม่ค่อยชอบนะ ชื่อนี้แลดูเขาจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ กุลาโอ้ยชบา และชบาอยู่ที่นี่คือกลางวันเนี่ยคือชบาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม ทุกคนนะบรรยากาศก็ดีนะผมขอเดินไปนิดนึงนะฮะ โอ้บรรยากาศมันก็ดีนะนี่ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เขาน่าจะอาศัยข้างในโพรงนู้นน่ะพี่ๆแต่ผมขอไม่ไปก้าวไก่ดีกว่า
ยุงเยอะมากเลย
น้องนวลเป็นไงบ้างน้องนวลรู้สึกไง
ยุงเยอะมากเลยจ้ะ
ผมนี่ก็นั่งตบยุงอย่างเดียวพี่
ใช่เหรอ น้องหลงก็นั่งตบยุงไปเถอะผมจะไม่เข้าไปลึกนะ อีกอย่างก็ช่วงนี้ช่วงเห็ดขึ้นด้วย น้องชบาเขาจะรู้ไหมเนาะว่าเห็ดโคนอ่ะน้องชบา
พี่ เขาบอกเขาเสื้อกะเหรี่ยงสวยเลย
เสื้อกะเหรี่ยงสวย
ใช่
ไม่เป็นไรเสื้อสวยใช่ไหมน้องนวลไม่สวยใช่ไหม
ไม่อ๋อพี่
น้องนวลสวยไหม สวยนึกว่าเสื้อกะเหรี่ยงสวย
ต้องก็คิดว่าอย่างนั้น
ไม่ดีนะ เอาไปว่าน้องนวลกับน้องชบาก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวรอให้น้องชบาอาบน้ำก่อนโอเคไหม ใช่น้องชบาก็สวย ผมขอเรียกว่าชบานะ
รักยัง
อ๋อไม่เคยมีคนชมเท่าไหร่เลย
อ๋อ ยุง
ยุงกัดมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมอยู่อีกไม่นานแล้ว ทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะอยู่อีกไม่นานแล้วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ายุงมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อีกอย่างก็
อ๋อ
วันนี้ผมไปธุระมาด้วยนะครับ
บ้าบ้าครับ
ไปธุระมาด้วยแล้วก็มันตอนนี้มันก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็ยุงมันเยอะ น้องหลงรู้สึกไงมาสัมผัสในป่า
ตาพี่ทรมานมาก
ทรมาน
ยุงกัดนะ
เมื่อก่อนน้องหลงเองก็เคยอยู่ป่าไม่ใช่หรอ
แต่มันไม่ได้มียุงเยอะแบบนี้พี่
อ๋อไม่ได้มียุงเยอะขนาดนี้
ใช่
น้องนวล เมื่อก่อนเนี่ยน้องนวลอยู่ป่าเนี่ยยุงเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่านี้จ้ะ
อ๋อไม่เยอะเท่านี้ใช่ไหม
วันนี้น่าจะเป็นป่ายุงนะพี่
น้องนวลอยากมาอยู่กับน้องชบาบ้างเปล่า
ก็ยังไม่อยู่
เพราะว่าถ้ามาอยู่นี่น่าจะเลือดหมดตัว
เพราะ อ๋อฝนตกยุงเยอะจริงนะก็อย่างว่าเลยทุกคนนะดูดิยุงบินให้วุ่นเลยนะฮะเห็นปะ เนี่ย แต่ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นกลางวันนี่คือธรรมชาติที่นี่นะคือมันจะสวยแล้วก็มันจะโอเคมากกว่านี้นะฮะ เอาอย่างนี้น้องหลงเดี๋ยวพี่ว่าพี่พา น้องนวลกลับก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นมากไปกว่านี้ เอาใช่ชบาเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เย็นผมมาทันผมจะมานะ ถ้าผมมาไม่ทันผมจะมาอีกวันหนึ่งคือผมจะทดแทนด้วยการซื้อข้าวของแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้ด้วยดีไหม ดีไหมวันนี้ผมขอรบกวนชบาแค่นี้แล้วกัน โอเคไหม น้องนวลเดินทางกลับดีไหม
กลับแล้วเหรอจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดมันจะดูไม่ดีครับ อ๋อให้เขากอดกันนะให้เขากอดกัน โอเค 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 bye bye ครับน้องชบา bye bye โอเคกลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอ่ะ นี่ทุกคนดูเขาวิ่งกลับไปแล้วนะฮะ ไปน้องนวลเราเองก็ต้องเดินทางกลับเหมือนกัน โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมานะครับเพราะว่าผมเองรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเราจะมาทำความดีกันนะโดยการซื้อข้าวของมาให้เขานะโอเคทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่ครับผม